นักร้องปริศนาหมายเลขเจ็ด ผมขอฟังเสียงคุณ
หมายเลขหนึ่งเนี่ยเขาต้องเป็นนักร้องแน่นอนเลยค่ะอืมไม่
ฉันจะอยู่ฉันจะอยู่ฉันจะอยู่ ของเธอ จะรักจะดีกับเธอ ขอให้เธอได้รู้ไว้ ฉันจะอยู่เป็นคนของเธอ จะรักเธอ
YouTube แรก
เอาวันนี้มีกล้องมาด้วยเหรอเนี่ย
ยา อันนี้คือพระเอกของเราพระเอกหนังญี่ปุ่น
พระเอกหนังอะไรอ่ะ
หนังโป๊ญี่ปุ่น <laughs> ปิ๊กนั่งทำอะไรอ่ะ แล้วแล้วพี่แป้งอ่ะทำเท่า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  <laughs> นี่กินแค่นี้นะที่สวยทุกวันนี้ไม่ได้ไปหาหมอส้มอะไรอย่างที่บอกเลย <laughs> ไม่ใช่ค่ะคุณหมอคะ <laughs> หาทุกอาทิตย์
My mind, pick a lane, commit and climb. The only way to win it life. I never miss that fact, taking big
แต่งตัวอย่างเท่ กลับบ้านอย่างอย่างมอมแมม เราต้องใส่หมวกไว้ด้วย หัวเดียวไว้แล้วคุณดาด้าสเกตโสภานะจ๊ะนี่ของฝากคุณดาด้านะคะ ไอ อยู่ตรงนี้ นี่ไงนี่ไง ชิมก่อนชิมก่อน ชิมก่อน ชิมก่อน อ๋ออิ่มแล้ว นี่ไงอ๋อขาหมูคากิ ยังเหลืออยู่เลยงั้นไม่ต้องกินแล้ว
No.
Cause I've been living life right like I could just die any minute.
อ้อม โต๊ะไปเข้าไป
Going for a ride down the side, P C H, country limit. I don't need a guide, follow lights, take me where I wanna visit. Are you alive? Or just breathing?
แบงค์เฮ้ยเสียงดี นี่พี่แป้งบอกแล้วว่าถ้าร้องแล้วเสียงไม่ดีจะเอาไมค์ไปคืน เดี๋ยวเดี๋ยวคิดว่าเดี๋ยวเดี๋ยวคิดว่า
ตอนนี้พี่แป้งกำลัง
หิวข้าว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 
ข้าว
คือระหว่างที่นักดนตรี ติดเครื่องเสียงพี่แป้งก็ไม่ได้แบบตั้งใจจะแบบไม่ไม่ได้นั่งนั่งอ่านเนื้อร้องนะ กินเลย นั่งนั่งกดแก๊ป
ฉันให้เธอ
ทั้งหัวใจ ฉันให้คุณหมออย่างนี้เหรอ ต้องใช้ทั้งหัวใจฉันให้คุณหมอส้มด้วยเหรอหรือว่ายังไงดี
ไม่ไม่ไม่ต้องส้มไม่ต้อง
ทั้งหัวใจฉันให้คุณหมอ
ให้คุณหมอ
อ๋อ ทั้งหัวใจ
ให้ให้คุณหมอเอาให้คุณหมอไม่ต้องฉันไม่ต้องฉัน
ทั้งหัวใจ
ให้คุณหมอ
โอ้โหไม่ไหวไป ทั้งหัวใจ ฉันให้เธอ ทั้งหัวใจ ให้คุณหมอ
Okay.
เย้แล้วก็ กระโดดกอดคุณหมอแล้วก็หอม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 แล้วก็ให้ดอกไม้ คุณหมอร้องคุณหมอร้องคุณหมอร้องแน่เลยอ่ะ
ไม่เป็นไรขาดอีกสองท่อน
คุณหมอ
คุกคุกกันไม่ก่อนทันเลย
พี่แป้งบอกแล้วว่าให้นั่งรถเครื่องตามมา
คุกกันไม่ก่อนทันเลย
Nothing left to prove, no end in sight. Just always staying on the move. I'll go all night.